โทรหาแฟนของฉันเหมือนกัน สิเป็นไผล่ะ สิเป็นสันตัว สันก็ได้สินะ สันกับมีสปิริตจ้ามาเป่ากลับมาบ้านมาเป่าลูกโป่งเตรียมถาเขาแล้วก็เลยเป็นศูนย์มั้งจ้าแล้วก็เลยบอกว่า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอยากไปต่อไหมว่าสัน สันก็เลยบอกแล้วว่า ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เพราะว่าสันบ่ได้เป็นคนที่มีความมีโศกเรื่องความฮัก เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าโศกบ่ Not the girl who lucky love
แล้วนี่ก็จะเป็นร้านไอติมที่ popular มากที่นี่ค่ะ ตอนนี้สิเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วเด้อจ้า ยังมีคนต่อคิว หญิงคิดเบิ่งเด้อว่าตอนกลางเว็นสิปานใด
สวัสดีจ้า พบกับสุพีอีกแล้วนะคะ มื้อนี้กับบ่มีหยังหลายอีกแล้วจ้ากะเมามอยหอยสังแล้วกะแต่งหน้าไปน้ำจ้า ตอนที่ฉันถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้สิเป็นเวลาเกือบบ่าย 2แล้วบ่าย 2กว่าๆแล้วเด้อจ้ากะเดี๋ยวตอนแลงจ้าหลังจากผู้บ่าวสันเลิกงานประมาณ ทุ่มครึ่งจ้ะสิพากันไปเมืองเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสจะเป็นเมืองท่องเที่ยวก็สิพากันไปปิกนิกจ้าเป็นทะเลสาบ เดี๋ยวสิพาพวกเธอไปเบิงบ่ได้ไปแค่สันกับผู้บ่าวจ้าก็สิมีไปกับครอบครัวผู้บ่าวนำก็สิมีจีจีทิวทิวไปนำเด้ ดาว TikTok เนาะจ้าแล้วก็มีพี่สาวเขาก็สิมีพี่สาวเสื้อแฟนนี่จ้าแฟนนี่ก็ไปนำแฟนนี่มาพักร้อนจ้ากับหมู่เล่ากับลูกจ้าอยู่อันภาคใต้ของฝรั่งเศสจ้าไปเที่ยวทะเลใต้ก็สิม่วนๆจอยๆจ้าแต่ว่าก่อนสิไปเดี๋ยวฉันสิมาแต่งหน้าไปนำแล้วก็เมามอยหอยสังไปนำเนาะจ้าเนาะ ลูกชายวิกกี้ฉันโดดหัวอีกแล้วจ้า ตอนนี้ฉันปิดประตูปิดหน้าต่างเบิดเลยหายใจก็บ่ออกฮ้อนก็ฮ้อน แต่ว่าตอนนี้วิสกี้หลับเด้อจ้า แฟนคลับวิสกี้ แล้วหลับเด้อจ้า เดี๋ยวถ้าเราได้ยินเสียงสันเดี๋ยวเราก็ย่างมาจ้า แล้วก็สิว่าเออแม่เว้ากับไผว่า สิมาเว้าเรื่องอันสันกับผู้บ่าวพ้อกันได้จังใดให้ฟังไปนำเนาะจ้าพ้อกันได้จังใดพ้อกันใน Tinder เวลามันเห็นรูปสันใน Tinder มันรู้สึกจังใดมันบ่ได้รู้สึกจังใดเลย อันนี้บอกไปแล้วเนาะ คุยกันเป็นแบบว่าเป็น long distance relationship ไหม LDR relationship นี่โดนปันไดเนาะจ้าจังสิได้พ้อกันเนาะ อุปสรรคต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นพ้อกันแล้วก็ยังมีอุปสรรคบ่มีอุปสรรคดอกมีปัญหาจ้ะมันมีปัญหาอีหยังแน่เนาะเดี๋ยวเว้าให้ฟังฉันพ้อกันกับผู้บ่าวตอนเดือนอันกุมภาปี 2021 จ้าบ่าวสันน่ะมีแผนว่าสิลาออกจากงานอยู่ปารีสจ้ะนางอยากมาเฮ็ดงานอยู่เจนีวาจ้ะนางอยากเฮ็ดงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์นางอยากได้เงินเดือนหลาย เพราะว่าสวิตนี่สิเงินเดือนหลายกว่าฝรั่งเศสสองเท่าเลยได้จ้ะประมาณเท่าสองเท่าเลยจ้ะเยจีจีนะเราเป็นคนบุกเบิกก่อนก่อนเราไปเฮ็ดงานอยู่สวิตเซอร์แลนด์ก่อนก็คือเจนีวานี่จ้ะอยู่ใกล้ผู้บ่าวสันกะ ฉันคิดว่าเราเทิงเลิกกับผู้สาวนำละจ้า แล้วก็เลยแบบมีแผนว่าสิย้ายออกจากปารีสแต่ว่าเราเลิกกับผู้สาวก่อนที่สิมาพ้อสันนี่เลิกกับผู้สาวมาปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วได้จ้าจังสิมาพ้อสันเนาะเราก็มีแผนว่าเราสิลาออกแล้วเราก็มาคุยกับสันพอดีคุยกับสันได้ประมาณ2หรือ3เดือนจ้าแล้วก็ลาออกจากงานเนาะจ้าอยู่ปารีสแล้วก็ย้ายมาเนี่ยมานี่ คุยกันซุมื้อคุยกันแบบม่วนคุยกันได้ทุกเรื่องจ้าพอคุยกับนิกนี่สันเริ่มรู้สึกตกหลุมรักเราเนาะจ้าเนาะพอเฮาตกหลุมรักไผแล้วเฮาก็สิคาดหวังในโตเขาเนาะจ้าว่ามันสิเป็นแนวไหนมันสิไปแนวใดต่อจังซี่เนาะตอนส่วนที่เราลาออกจากงานย้ายบ้านย้ายหยังก็สิมีบทสนทนามันก็สิน้อยลงแต่ว่ามันบ่ขาดไปจ้าอย่างน้อยก็สิแบบ Good morning อย่างซี้นะฉันก็สิมีความน้อยๆว่าน้อยเขาว่าเขาแบบว่าเขาตอบช้าว่าเขาแบบ
Okay.
บ่คุยหลายจั่งซี้นะแล้วบัดทีนี้นิกเลาก็น่าสิรู้สึกได้จ้าช่วงนี้ล่ะช่วงที่เรากลับมาอยู่บ้านพ่อบ้านแม่นี่ล่ะเราเริ่มว่างจ้าเฮาว่างแล้วจ้าเฮาเฮ็ดงานบางเทื่อเฮาก็ตอบช้าตอบหยังซี้เนาะแล้วก็ด้วยความที่เฮาน้อยแล้วเฮาตอบช้านำเนาะจ้าประมาณเดือนมิถุนาฉันก็เลยไปเห็นว่าเลาอะเปลี่ยนรูปใน Tinder จ้าแล้วก็เปลี่ยนข้อความใน Tinder แต่ว่าบ่ได้เปลี่ยนหลายฉันก็รู้สึก fail เลยเด้เพราะว่าถ้าเขาเปลี่ยนรูปเปลี่ยนหยังแม้แต่ข้อความคำเดียวใน Tinder นี่มันก็แสดงว่าเขาก็ต้องกำลังหาต่อหาคนอื่นต่อไหมหาตัวเลือกต่อแบบอะไรอย่างนี้อยู่ถูกไหมล่ะก็คือเขาก็คือยังเล่นอยู่อย่างนี้ไงเพราะฉันเห็นว่า Tinder เรามีความเคลื่อนไหวนะจ๊ะน้อยอยู่แล้วก็แฮงน้อยเข้าไปอีกแบบ ฉันก็ตอบแบบช้าขึ้นแล้วก็แบบตอบแน่บ่ตอบแน่อ่านแน่บ่ตอบจังซี่เฮาก็นึกว่าแบบคุยกับเฮาคนเดียวจังซี่เนาะจ้าเพราะว่าตอนนั้นฉันก็คุยกับเราอยู่คนเดียวเด้พอฉันเห็นจังซี่ฉันก็เริ่มแบบหาคนอื่นคือกันฉันก็เริ่มหาคนอื่นคุยคือกันจ้าฉันเริ่มสตาร์ทคุยกับพ่อหนุ่มเนเธอร์แลนด์ซ้อนกันกับพ่อเนนิกเลยนะหนุ่มเนเธอร์แลนด์นี่ก็คุยกันซุมมื้ออีหลีก็คุยกันตลอดคือกันแล้วก็มีส่งรูปส่งหยังส่งรูปหมาส่งกิจวัตรประจำวันหยังมาให้ฉันเบิ่งก็เริ่มสิคลิกคือกันคนนั้นน่ะก็เพราะว่าฉันเห็นความเคลื่อนไหวของพ่อเยนิกใน Tinder นั่นล่ะฉันก็เลยรู้สึก fail เนาะก็เลยฉันก็ต้องมีตัวเลือกเหมือนกัน ถ้าเธอหาตัวเลือกฉันก็ต้องหาตัวเลือกได้เหมือนกันเนาะจ้าแล้วคือเรารู้สึกว่าเราสิเสียเฮาแล้วล่ะจ้าแล้วก็เริ่มทักมาหลายขึ้นหลายขึ้นส่งรูปส่งหยังมาจ้ะเริ่มคุยเป็นปกติแล้วก็หลายขึ้นหลายขึ้นอีกเรื่อยๆเนาะจ้ะแต่ที่หยอดคำหวานมีหยังจังซี่จ้ะตอนคุยกันแรกๆสิบ่มีคำว่าคิดฮอดคิดหยังเลยเด้จ้ะเพราะว่าพ่อใหญ่นิกอะเลาสิเป็นแบบเราจะมาคิดถึงกันไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่เคยเจอกันเลยจังซี่แหมแต่ฉันเถียงได้ฉันบอกว่าฉันเคยเห็นหน้าเธอผ่านโทรศัพท์ผ่านหน้าจอแล้ววันนึงฉันไม่เห็นแม้แต่ข้อความเธอฉันก็ต้องมีความรู้สึกคิดถึงหรือนึกถึงเธอมันเป็นเรื่องปกติแล้วยิ่งคำว่าฮักเด้อจ้าแล้วเลยมันบ่ทันได้เห็นกันบ่ทันได้เคยอยู่นำกันบ่ทันได้อิหยังซี้ก็คือสิใส่คำว่าฮักกับเราบ่ได้จ้า พอเริ่มมีหยอดคำวงคำหวานอีหยังกันนะจ้าความรู้สึกมันก็เริ่มหลายขึ้นหลายขึ้นบัดทีนี้เล่าขอฉันเป็นผู้สาวจั่งใดเนาะเริ่มจากวันมื้อที่อันหมู่เรามาหานั่นล่ะจ้าเราส่งข้อความมาหาฉันบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนประมาณ 2 ทุ่มเพื่อนฉันเนี่ยจะโทรหาแฟนของเขาเดี๋ยวฉันก็จะโทรหาแฟนของฉันเหมือนกันแล้วก็ว่าสิเนาะฉันก็เลยว่าโทรหาแฟนของฉันเหมือนกัน สิเป็นไผล่ะสิเป็นสันตัวฉันก็เลยว่าสินะ พูดแบบนี้เธอหมายถึงฉันหรอฉันก็เลยว่าสิเนาะแล้วก็เลยว่าทำไมล่ะเธอไม่อยากเป็นแฟนฉันหรอวะซาน วิธีขอเป็นแฟนของเราด้วยจ้าก็ยังมีความฟอร์มอยู่พอตกลงเป็นแฟนกันแล้วเนาะ ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าฉันเริ่มมีสิทธิ์ในการถามเขาขึ้นมาอีกเล็กน้อยเพราะตอนที่ว่าได้ตกลงเป็นแฟนกันฉันสิบ่ก้าวก่ายได้จ้ะสิบ่แบบถามอิหยังมากมายเพราะเฮาบ่ได้เป็นหยังกันจังซี่แหมจ้ะพอตกลงเป็นแฟนกันแล้วเนาะฉันเลยถามแล้วจ้ะว่าเธอเปลี่ยนรูปใน Tinder หรอเธอกำลังหาคนอื่นคุยด้วยอีกหรอฉันก็เลยถามเราไปตรงๆนะจ้ะแล้วก็เป็นอึ้งจ้าเอ้ยเห็นด้วยหรอจังซี่แหม เราก็เลยบอกว่า ฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วฉันลบเลยก็ได้แล้วก็วางสิเลยได้จ้าฉันจะไม่เปลี่ยนแล้วฉันลบเลยก็ได้หลังจากนั้นจ้าแล้วก็เปิดคอมเปิดหยังและกะอันวิดีโอคอลก็เปิดให้เบิ่งเลยจ้าว่าเนี่ยกดลบละเด้อลบละเด้อนี่จังซี่ฟึบฟับฟึบฟับหายในขณะที่ Tinder สันบ่ทันได้ลบอยู่จ้าตอนนี้แต่ว่าสันจำรหัสบ่ได้แล้ว จ้าแล้วหลังจากนั้นเนาะเฮาก็เริ่มมีแบบมีจุดมุ่งหมายมีเป้าหมายพอเริ่มเป็นแฟนแล้วก็สิตั้งเป้าหมายกันได้เนาะจ้าว่าสิต้องจั่งใดกันต่อเนาะจ้าก็สิต้องเป็นแฟนกันก็สิต้องมาพ้อกันพ้อหยังสิเนาะเฮาก็เลย plan กันว่าสิมาหาตอนเดือนวันเกิดตอนวันเกิดสันจ้าอยากมาหาให้มันทันแบบวันเกิดสันจ้าปรากฏว่าตอนช่วงนั้นมันเป็นช่วงโควิดจ้าแล้วประเทศมันปิดประเทศเฮาอ่ะมันปิดประเทศเขามันออกได้อยู่ตอนนั้นน่ะก็เลยต้องเลื่อนเลื่อนเลื่อนเรื่อยๆตอนนั้นท่านผู้ใดจำได้เด้อปี21อ่ะตอนที่มันระบาดหนักๆน่ะเลื่อนเปิดประเทศเลื่อนแล้วเลื่อนอีกจ้าเบิ่งข่าวโทรทัศน์ซุมื้อซุมื้อท่าแบบว่าเขาประกาศแหมจนได้มื้อเขาประกาศวันที่3วันที่1ตุลาก็เปลี่ยนเป็นวันที่3ตุลาจ้าถ้าผู้ใดบินมาวันที่3ตุลาสิต้องกักตัว15มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ที่ฉันจำบ่ได้แล้วถ้าอยากกักตัวแค่มื้อเดียวก็ถ้าเป็นวันที่15ตุลาเอากะทาอีกเพราะว่าพ่อใหญ่ที่เราต้องกดจองตั๋วเด้จ้ามันก็จะต้องผ่าประกาศผ่าหยังแม่นบ่ล่ะอุปสรรคก็หลายเหลือเกินช่วงโควิดเด้อแต่ว่ามันก็เป็นอีหยังที่คุ้มค่าอยู่จ้าคุ้มค่าในการรอ พอมาฮอดนะจ้า ฉันกะยังไปเฮ็ดงานอยู่ ตอนนั้นฉันเป็น QC บาร์บีคอนนะจ้า ฉันจะต้องเดินทางทั่วประเทศไทยนะจ้า ฉันต้องเดินทางไปราชบุรีจ้า ฉันก็ยังมีความมานะไปหาซื้ออันลูกปอกลูกโป่งจ้า เมื่อยเลยจ้า เมื่อยแฮง ฉันก็มีสปิริตจ้า มาเป่ากลับมาบ้านมาเป่าลูกโป่ง เตรียมถ่าเขา เป่าอยู่ประมาณ 2 มื้อจ้ะ เพราะว่ามันบ่มีเวลากลับมาจากงานเนาะ เฮ็ดหลังเลิกงานเนาะ โมเมนต์แรกตอนที่พ้อกันกับลาวเด้อจ้า ฉันยังอึ้งบ่เซาเลย มันไม่ได้เหมือนในรูปภาพ มันไม่ได้เหมือนในกล้อง คือเขางานดีมากค่ะ ผิวพรรณนี่อมชมพู สูง หุ่นดีโตหอม ขาวจั๊วะ ดังโด่ง ฟินจ้า ฉันเห็นหน้าแล้วฉันก็อึ้งจ้า ฉันก็เป็นอึ้งเป็นหยัง แล้วก็แต่งตัวแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่ค่ะ ส่วนเขานี่คือธรรมดาเลยจ้า เสื้อยืดกางเกงขาสั้น ส่ำนั้นเขาก็หล่อละจ้า แต่ว่าพอมาอยู่นำกันจ้า ปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือการสื่อสารจ้า ฉันก็บ่ได้เก่งภาษาอังกฤษเนาะจ้า ผู้บ่าวฉันลาวเก่งกว่าฉันจ้า แต่ว่าแอคซงแอคเซนต์หยังก็ยังมีความติดไปทางฝรั่งเศสอยู่ ชีวิตประจำวันที่เฮาใช้ สมมุติว่า อันนั้นอยู่ตรงนั้น อันนี้อยู่ตรงนี้ อันนั้นเรียกอะไร อันนั้นเรียกอะไร มันคิดคำศัพท์ออกจ้า เพราะว่าเวลาเฮาคุยวิดีโอคอลนี่ เฮาบ่ได้ใช้คำศัพท์พวกนั้นเด้ เฮาก็เลยบ่ได้เว้า ก็สิเว้ากันรู้เรื่องแหน่ บ่รู้เรื่องแหน่ สิมีความแบบเสียอารมณ์นิดนึงจ้ะ แต่ว่ามันก็บ่ได้เป็นปัญหาหลักหรอกจ้ะ แต่ว่ามันหังน่ารำคาญ อาทิตย์แรกก็ยังถือว่าโอเคจ้า แต่ว่าปัญหาก็คือว่า ฉันสิต้องออกไปเฮ็ดงานซุมื้อจ้า ลาวก็สิต้องอยู่เฮือนคนเดียว ด้วยความที่ผู้บ่าวฉันลาวเป็นคนที่กิจกรรมแน่นเนาะ outdoor มากกว่า indoor เนาะค่ะเนาะ ลาวก็เลยเบื่อจ้า แต่ว่าฉันก็มีแบบลาพักร้อนมีหยัง เสาร์อาทิตย์ก็สิไปพัทยาแล้วก็ไปเกาะล้านจ้า พ่อใหญ่นี่ลาวก็มักทะเลจ้า เป็นคนที่มัก เอาสู ขนตาฉันเสียไปไส ขนตาหม่องกลางเสียไปไส เอา ตาจ๋า ขนตาลาก่อน แนวใดขนตาแน่ๆเลย กินขนตาฉันติ ฝรั่งเศสทะเลสิบ่ค่อยงามปานคือจั่งบ้านเฮาเด้ แล้วก็อันบ้านเมืองเขาสิบ่ได้เปิดแบบ 24 อิหยังสิบ่ได้เปิด 24 ชั่วโมงคือเฮาเนาะ 3 ทุ่มเขาก็พากันเลิกงาน ห้างเหิงอิหยังปิดเบิดแล้ว ร้านค้าของสอกของชำอิหยังก็บ่มี ลาวก็เลยมีความฟินนิดนึงในจุดนี้จ้า อยู่ทะเลเด้ บ่แม่นกรุงเทพฯเด้ แล้วทีนี้ตอนที่ไปอะ มันตรงกับวันเกิดหมู่ฉันจ้า แล้วฉันก็ลืมบอกลาวว่าสิต้องกลับไปวันเกิดหมู่ อันลาวก็เลยช็อกจ้าว่า เอ้า เราจะกลับวันนี้เหรอ จั่งซี้แหม ลาวก็เลยเคียดให้ฉันจักหน่อยจ้าว่า อยู่กรุงเทพฯ ฉันรอมาเที่ยวกับเธอ ถ้าวันหยุดพักร้อนฉัน แล้วก็มาเที่ยวกันแบบยาวๆ แต่ว่า ก็สิต้องกลับไปกะทันหันโดยที่ลาวบ่รู้จั่งซี้แหมจ้า อันนี้ฉันก็เข้าใจอยู่ ฉันก็ผิดเองล่ะ ฉันก็เริ่มนอยแล้ว ลาวก็นอย ฉันก็นอย ทีนี้เอ้า ลาวก็เลย เอ้า ปากคือแดงแท้สู ก็เลยเป็นแบบคุยกันคำสองคำ เป็นบ่คุยกันเลย นั่งอยู่โซฟา นั่งอยู่ในบ้าน ก็เป็นบ่คุยกันจั่งซี้เนาะจ้า ลาวก็จับฉันมานั่งคุยจ้า ว่าเป็นอิหยังคือบ่เว้า ถามอยู่ประมาณสี่ห้าเทื่อจ้า ฉันบ่เว้า เป็นเฮ็ดนิสัยคือเด็กน้อยกลับมาอีกแล้วแหมจ้า ตอนนั้น ลาวก็เลยเป็นศูนย์มั้งจ้า ลาวก็เลยบอกว่า ฉันไม่แน่ใจว่าฉันจะอยากไปต่อไหม ว่าซั่น ไปต่อกับฉันไหมเธอ นั่นล่ะ ฉันก็อึ้งจ้า หลังจากนั้นน้ำตาก็แตก รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย เจ้าของคืองี่เง่าแท้นั่นนี่ ฉันก็ขอโทษลาวละจ้า ว่าแบบที่ฉันงี่เง่าที่จั่งซี้เนาะ ฉันก็เลยถามลาวกลับว่า เออ แล้วเธอเป็นอะไรจั่งซี้เนาะ ลาวก็เลยบอกว่า ลาวรู้สึกเบื่อกรุงเทพฯ อึดอัด รู้สึกว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่ได้เว้ากับไผ อันนี้ถือว่าเป็นปัญหาเลยเด้จ้า เพราะว่าลาวเบื่อ แต่ว่าบ้านเฮาของอยู่กรุงเทพฯ เฮาต้องเฮ็ดงานเด้ สิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ล่ะ ก็เลยคิดจ้าว่าเฮาสิเอาจั่งใด ฉันก็เลยถามลาวว่า เธอจะไปอยู่ภูเก็ตไหมล่ะ เช่าโรงแรมที่พัทยาก็ได้ เออ เธอไปอยู่ที่นู่นก็ได้ ถ้าเธอชอบทะเล กว่าฉันสิเว้าคำนี้ออกไปได้ว่าสิให้ลาวไปอยู่หม่องอื่น แบบให้ลาวไปอยู่พัทยา ให้ลาวไปจั่งซี้ ฉันก็คิดทบทวนอยู่โดนคือกันจ้า เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปเจอใครใหม่หรือเปล่าที่พัทยาหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะ โดยความที่ว่าเฮาก็สิต้องแบบพ้อกันเคิ่งทางแหมจ้า ในเมื่อลาวเป็นคนแบบนี้เนาะ คนแบบบ่มักเมือง บ่มักตึก มักแบบทะเล ภูเขา มักหยังซี้นะจ้า ก็สิต้องยอม ก็เลยตัดสินใจเช่าคอนโดอยู่พัทยาจ้า เดือนหนึ่ง พอฉันเฮ็ดงานแม่นบ่ เสาร์อาทิตย์ฉันก็นั่งรถไปหาลาวจ้า ชีวิตนี่เมื่อยคักเมื่อยแน่กับผู้ชายนี่เด้อ แต่ว่าโชคดีแน่ ตอนที่ฉันเฮ็ดงานเป็น QC นี่ ฉันสิต้องแบบไปตรวจงานเนาะจ้า อยู่พัทยา พัทยามีบาร์บีคิวพลาซ่าประมาณ 3-4 ร้านจ้า ฉันก็เหมาเบิดจ้า ฉันก็เหมาเบิด ก็คือไปค้างอยู่พู้นแบบ 3 มื้อ อาจสิเป็นแบบพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์จั่งซี้จ้า มันก็สิได้แบบไปโดน ก็หอบเสื้อผ้าไปอยู่นำผู้บ่าวอยู่พัทยาเนาะจ้า แล้วก็ไปเฮ็ดงานนำ ตื่นเช้าก็ไปเฮ็ดงานนำจั่งซี้เนาะ ก็เลยแบบไคแน่ เปิดพัดลมเป่าผมจักบาดได้บ่ เดี๋ยวสิมาต่อ ฉันอยากเอาผมมาปิดหน้านิดนึงแบบนี้จ้า เพราะว่าพ่อก็ตัดผมใหม่เนาะจ้า ตัดผมเอง ท่อกันแน่บ่ท่อกันแน่กะไม่เป็นไร ภูมิใจในตัวเองค่ะ ผมบ่ได้งามเด้อจ้า มันมีหลายคนถามว่าใส่อีหยัง บ่ได้ใส่อีหยังเลยจ้า ใส่ยาสระผมธรรมดา มาอยู่นี่เด้อจ้า หนังหัวมันสิแห้งแฮงจ้า แล้วมันสิเป็นรังแค แค่ใส่อีหยังแล้วบ่เป็นรังแคบ่แพ้ก็คือดีใจแล้วจ้า ผมร่วงก็คือร่วงปกติจ้า เพราะว่าผมมันยาวเนาะ มันก็สิมีร่วงมีพันกันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ผมสั้นนี่ขึ้นชื่อเลยจ้าว่าเกิดมาก็เสียเลยจ้า ผมมันสิเป็นแบบผมเส้นใหญ่ สากๆแหมจ้า แต่คือจั่งมีผมคันเบิดหัวหยังซี้นะ วันนี้เราก็จะมาทำ volume น้อยๆ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้เครื่องหนีบผมธรรมดานี่เด้อจ้า คันเวลาหนีบก็งุ้มมันเข้าแบบนี้ ชึบ ก็บิดไปข้อมือของเรา เวลาเฮ็ดผมเฮ็ดหยังนี่ อยากให้มันเป็นธรรมชาติกะบ่ต้องไปคิดไปหยังมันหลายจ้า บ่ต้องไปเฮ็ดให้มันเนียบให้มันหยังจ้า ให้มันแบบไปข้างหน้าแหน่ ข้างหลังแหน่ ให้มันบานแหน่หยังซี้จ้า ฉันว่ามันก็เป็นธรรมชาติดี เดี๋ยวเปลี่ยนชุดกันเด้อ เดี๋ยวไปนั่งคุยกันข้างนอกเนาะจ้า ฮ้อน กระโปรงเปียกฝนของฉันตอนนี้จ้า มาบัดนี้จ้า มาเว้าต่อ ฮอดไสแล้ว <laughs> ที่ฮอดหม่องที่ว่าผู้บ่าวฉันลาวไปเช่าคอนโดอยู่พัทยาเนาะจ้ะ ฉันกับผู้บ่าวนี่อยู่กรุงเทพฯนำกัน จนว่าฮอดประมาณปลายปีจ้ะ ตอนช่วงธันวาน่ะ มันเป็นช่วงวันหยุดยาวเนาะจ้ะ ฉันก็สิได้หยุดงานหลายแม่นบ่ ลาวก็เลยมีการวางแผนการเช่าห้องเช่าหยังของลาวช่วงกลางๆเดือนธันวาจนฮอดกลางเดือนมกรา ตอนแรกทำใจบ่ได้เด้จ้าว่าแบบ เขาบินมาหาเฮาปานนี้แล้วเป็นหยังเขาคือบ่อยู่กับเฮา เป็นหยังเขาคือต้องไปเช่าหม่องอื่นอยู่จั่งซี้แหมจ้ะ แต่ว่าพอมาคิดไปคิดมาก็คือว่ามันก็สิต้องพ้อกันครึ่งทางคือฉันว่านั่นล่ะ ช่วงเคาท์ดาวน์จ้ะ เป็นช่วงที่ฉันแบบบอกฮักลาวเทื่อแรก ก็คือว่า 5 4 3 2 1 I love you น่ะแหม กะฉันก็มีหาโอกาสจ้า เฮาก็เริ่มฮักเขาแล้วเนาะ แล้วเฮาก็หาโอกาสดีๆ สิได้แบบว่า สิได้จำได้ว่า ฉันบอกรักเธอครั้งแรกวันไหน อิหยังซี้นะ ตอนเคาท์ดาวน์ช่วงโควิด คนอยู่พัทยา 180,000 เด้อจ้า หาดนี่บ่มีหม่องนั่งเลยจ้า เต็มไปด้วยคนค่ะ พอ 5 4 3 2 1 เขาจุดพลุเนาะจ้า ฉันก็ถ่ายคลิปแล้วหันไปบอกลาวว่า I love you นะจ้า ปรากฏว่าอิหยังฮู้บ่ ลาวบ่ได้บอกฮักฉันกลับเด้จ้า ลาวก็ยิ้มซื่อๆ แล้วก็กอดกัน จุ๊บๆกันจ้า ฉันก็เป็นเสียเซลล์นิดนึงเนาะจ้า ไปเริ่มมาคิดทบทวนว่าเพราะอิหยังซี้นะ แล้วนิกลาวก็คือจั่งสิฮู้ว่าฉันรู้สึกจั่งใดจ้า มื้อต่อมาตอนก่อนนอนจ้า ลาวก็เลยบอกฉันว่าที่บ่ได้บอกฮักกลับน่ะ เพราะว่ายังบ่ทันได้มั่นใจ หญิงเธอคิดเบิ่งเอาโลด คุยกันมา 7-8 เดือน อยู่นำกันเกือบสิ 2 เดือนกว่า สิ 3 เดือน จนสิบินกลับแล้ว ลาวก็ยังบ่ทันได้มั่นใจเลยว่าลาวฮักฉันหรือบ่จ้ะ ลาวเว้าให้ฟังว่า ลาวปรึกษาแม่พร้อมจ้า แม่ก็เลยบอกว่า จั่งซั้นก็บ่ต้องไปให้ความหวังหลิวหลาย เป็นผู้หญิงมันก็สิเสียใจจั่งซี้นะ โอ้ย เว้าแล้วน้ำตาสิแตก <laughs> เออ นั่นล่ะ เขาก็บอกว่า แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่มีวันที่ฉันจะไม่รักเธอนะ จั่งซั้นซี้ แต่ว่ามันอาจจะต้องใช้เวลา ลาวก็ว่าจั่งซี้เนาะ ทีนี้ฉันก็เลยบอกลาวว่า ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ เพราะว่าฉันบ่ได้เป็นคนที่มีโชคเรื่องความฮัก เขาเอิ้นว่าหยัง เขาเอิ้นว่าโชคบ่ Not the girl who lucky love บ่เคยประสบความสำเร็จในชีวิตฮักเลย จนอายุ 30 กว่าปีจั่งซี้นะ เพราะฉะนั้นมันก็สิบ่แปลกดอกที่เธอสิบ่ทันได้มักฉัน ฮักฉันหรือบ่ฮักฉัน มันก็บ่แม่นความผิดของเธอ ฉันก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ ฉันบอกเธอไปแล้วว่าฉันฮักเธอ ฉันก็สิเฮ็ดทุกอย่างให้ดีที่สุด พอที่ฉันสิเฮ็ดได้ แล้วสุดท้ายสิเป็นจั่งใดก็ซ่างมัน ฉันก็เล่า บอกให้ลาวฟังจั่งซี้ แล้วลาวก็ไห้จ้า นอนกอดกันแล้วก็ไห้จ้ามื้อนั้น พอตื่นเช้ามื้อต่อมาฉันก็เก็บกระเป๋าเลยจ้า ฉันก็เอาเสื้อผ้าฉันเก็บใส่กระเป๋า ทั้งๆ ที่วันหยุดบ่ทันได้เบิดเด้จ้า ลาวก็เลยบอกว่า อันที่เราคุยกันเมื่อคืนไม่ใช่ว่าเธอจะอยู่ที่นี่กับฉันไม่ได้ ไม่ใช่ว่าฉันบอกเลิกเธอซะหน่อยอย่างซี้นะ ผู้ชายก็ห้ามไว้ว่าไม่ให้กลับ เราก็เลยไม่กลับนะคะ <laughs> ก็อยู่ต่อจ้า จนว่าฮอดมื้อกลับ ตอนนั้นฉันก็มานั่ง ก็นั่งทบทวนจ้า ก็แบบ เออ เขาก็บ่ได้ผิด เฮาสิเสียใจไปหยัง ก็เฮ็ดคือเก่า ก็เป็นคือเก่า ก็จบจั่งซี้เนาะจ้า ก็เฮ็ดโตให้ปกติที่สุด ฉันก็กลับไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ปกติ แล้วก็เสาร์อาทิตย์ต่อมาก็สิกลับมาอีกจั่งซี้แหม พอกลับมาเนาะจ้า ตอนนี้สิเป็นจุดพีคเลยจ้า ที่เฮ็ดให้ลาวอะบอกฮักฉัน อาทิตย์นี้ที่ฉันกลับมาหาลาวนี่ คือว่าเฮามีแผนว่าเฮาสิไปเที่ยวอันเกาะล้าน พอไปฮอดปุ๊บ ก็พากันไปกินข้าวจ้า เพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว พอกินพิซซ่ามื้อนั้นจบจ้า กลับบ้านกลับห้อง ผู้บ่าวฉันไข้ขึ้น สิประมาณ 38 39 เลยจ้า เช็ดโตให้กันจนว่าฮอดแบบตี 2 ตี 3 ตี 3 ฉันได้ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้ออันยาพารามาให้ลาวจ้า ฉันก็บอกเพิ่นว่าปวดหัวแฮงตอนนั้น เพิ่นสิฮู้เลยจ้าว่าเป็นโควิด เพราะว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงโควิดระบาด นึกออกบ่ ผู้บ่าวฉันติดโควิดแน่นอน เช็ดโตจนว่าฮอดตี 4 เช็ดไปไห้ไปจ้า เหลือโตน แล้วก็อาการดีขึ้นนิดนึง ฉันก็เลยต้องเริ่มคิดแล้วว่า เฮาสิต้องกลับกรุงเทพฯ ไปเข้าระบบการรักษา ตอนนั้นมันสิมีแบบ Home Isolation แล้วฉันก็สิต้องกักโตนำแม่นบ่ล่ะ ก็เลยคุยกันว่าไหวบ่ เดี๋ยวเฮากลับบ้าน เฮาเหมาแท็กซี่กลับ ก็ขึ้นแท็กซี่ใส่แมสใส่หยัง ก็คืนห้อง มื้อนั้นก็คืนห้องเลยจ้า กลับไปฮอดบ้านนะจ้า ฉันก็หาข้อมูลเกี่ยวกับอัน Home Isolation แหม ก็รักษาตัวอยู่บ้าน ก็สิส่งชื่อเข้าระบบ แล้วก็ส่งยา ส่งเครื่องวัดความดัน วัดขอก วัดไข้อิหยังมาให้เฮาเนาะจ้า ตอนช่วงนั้นมันมีเนาะ แบบฟรี ฉันก็โทรไปถาม ฉันก็โทรไปถามตอนนั้นที่มันสิติดต่อยากๆ แหมจ้า ว่าจักสิติดต่อไผเป็นไผจั่งใด เพราะว่าคนติดอัน โควิดมันหลายนะแหม ฉันจะติดต่อจนได้จ้า นั่นเป็นโรงพยาบาลทางเชียงใหม่จ้า รับเรื่อง แต่ว่าเขามีสาขาอยู่บางขุนนนท์จ้า เขาก็สิส่งยาจากอันศูนย์ย่อยของเขาอยู่บางขุนนนท์แหมจ้า ส่งยามาให้เฮา บัดทีนี้ล่ะได้อยู่กรุงเทพฯสมใจ บ่ได้ออกไปไสพร้อมอยู่แต่ในห้อง 14 มื้อ 15 มื้อ อยู่แต่ในห้อง เอ้า ตื่นมาเล่นเกม เบิ่งหนัง กินข้าว เล่นเกม เบิ่งหนัง กินข้าว 15 มื้อจ้า บ่เบื่อเลย ม่วนพร้อม พอตอนมื้อแล้วลาวสิกลับ ลาวก็บอกฮักฉันจ้า สิ่งที่ฉันแน่ใจเลยที่ลาวอันบอกฮักฉันก็คือว่า ความดีของฉันจ้า เอามันก็ถืกบ่ล่ะ ฉันก็ดูแลลาวน่ะ ตอนกลับก็ไห้ก็หยัง พอลาวกลับมาฝรั่งเศสก็ยังติดต่อกันอยู่จ้า โอ๊ยเมื่อย อัน เดี๋ยวพาร์ทที่ว่าลาวกลับมาฝรั่งเศสแล้ว แล้วจั่งใดต่อ ฉันได้มานี่ได้จั่งใด เอกสารวีซ่าอิหยังจั่งใด เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าเด้อจ้า สิ 5 โมงแล้ว ฉันต้องเตรียมมัน ฉันสิต้องเฮ็ดของไปอาเปโคจ้า ฉันว่าสิเฮ็ดหัวหอมซุปแป้งทอดจ้า สิต้องเตรียมของเตรียมหยังก่อนผู้บ่าวสิมา สิต้องเฮ็ดให้มันแล้ว เพราะว่ามาแล้วก็สิได้ไป มาแล้วก็สิได้ไปเลย เพราะลาวเลิกงานค่ำจ้า ผู้ใดกดรีคลิปไปเบิ่งอันพาร์ทพ่อใหญ่จีจีกับพ่อใหญ่ทิวเด้อ ฉันดีดอีปิเด้อ ฟังฉันแหน่เด้อ ฝอยให้ฟังก็ฟังแหน่ <laughs> เดี๋ยวมาเมาให้ฟังต่อ
คืน
เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไป แต่เจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไป แต่ต้องนอนระบมคืนขมดวงใจ
ฟ้าวแล่นเด้อบาดนี้ โอ้ย 2 ทุ่มแล้ว 2 ทุ่มแล้วก็ยังบ่ทันได้ค่ำปานใดจ้า
ฉันไม่เคยทำให้เสียใจ ไม่เคยเจ้าชู้เพราะฉันไม่เคยนอกใจพี่ มันจนจะคงรับไม่ได้ แต่ก็มีปัญญาทำให้เธอสบาย เขาได้เธอแล้วเขาเปิดแอร์แรง เธอต้องยืนดูแดดยัน 8 โมง เลิกกับฉันไปแล้วก็ไม่เป็นไร ถ้าเจอคนดีแล้วก็ดีใจไป แต่เจอคนเฮงซวยแล้วก็ช่วยไม่ได้ แต่ข่าวคนนั้นก็ทั่วถึงเกินไป
เมืองนี้เขาเรียกว่าอานซีนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งของประเทศฝรั่งเศสเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นช่วงใด คนแถวนี้เขาก็สิมักมาปิกนิกกันจ้า ถ้าเป็นฤดูร้อนแบบนี้เขาก็สิพากันมาเล่นน้ำแล้วก็นอนอาบแดด น้ำในทะเลสาบก็สิบ่ได้ขุ่นคือจั่งคลิปที่แล้วเด้อจ้า แบบใสแบบงาม แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศต่างๆ วันนี้ที่พวกเรามาจะเป็นวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นคนก็เลยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เด้อจ้า หาหม่องจอดรถก็บ่ได้ ริมทะเลสาบหม่องย่างก็บ่มีจ้า พอเราเดินมาเรื่อยๆ เราก็เจอเดอะแก๊งค่ะ ทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเล่นนงเล่นน้ำกันจนเหงาแล้ว พากันหิวข้าวแล้วด้วย แต่ว่าต้องรอเราสองคน พอเปิดกล่องหอมใหญ่กับซูกินี่ทอดก็เบิดเลยจ้า แล้วพอผู้บ่าวสันก็สั่งพิซซ่ามาไว้ให้แล้วจ้า ห้าถาด ลืมบอกไปค่ะ วันนี้ทิวทิวมาไม่ได้ เพราะว่านางเฮ็ดงานเลิกค่ำโพดจ้า ลาวก็เลยบ่มา จริงๆ แล้ววันนี้ทุกคนทำงานหมดเลยค่ะ แต่เห็นว่าพี่สาวมาจากไกลมาเที่ยวหา ก็เลยใช้เวลากับพี่สาวจ้า แล้วนี่ก็เป็นพิซซ่าหน้าเผ็ดสั่งมาให้หลิวว่าซั่น โอ้ย เป็นตาฮักค่ะ ก็บ่เผ็ดปานใดดอกจ้า เผ็ดแบบปลอมๆ 5 วิก็เซา พอกินข้าวแล้วอิหยังแล้วนั่งโสกันก็ 4 ทุ่มกว่าแล้วเด้จ้า ตอนแรกฉันคิดว่าจบแล้วคงไม่ได้เดินหรอก คงจะได้พากันแยกย้าย ปรากฏว่าบ่แม่นจ้า กินข้าวแล้ว 4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็ต้องย่าง ตามสไตล์บ้านนี้นะคะ แต่ว่าคนสิกลับไปก่อนสิแม่นจีจีจ้า เพราะว่ามื้ออื่นลาวเฮ็ดงานแต่เช้า แม่นิกมื้ออื่นเฮ็ดงาน 10 โมงจ้า ก็เลยบ่ฟ้าว ฉันเองก็บ่เคยเห็นอานซีตอนกลางคืนคือกันจ้า ก็เป็นอีกประสบการณ์ใหม่ของฉัน อยู่นี่ก็บ่มีหยังหลายจ้า อารมณ์คล้ายๆ เอเชียทีคบ้านเฮา ก็สิมีของขาย มีร้านอาหาร พวกตึกพวกหยังก็เก่าแก่วินเทจงามจ้า ตอนกลางคืนสิมีแต่คนมานั่งกินเหล้าจ้า คันมาตอนกลางเว็นสิงามกว่า อันที่เห็นพากันเอามือตงกินน้ำนี่กินได้เด้อจ้า มีก๊อกแบบนี้ทั่วสวนสาธารณะเลย คือจั่งว่าล่ะจ้า น้ำจากก๊อกอยู่นี่กินได้ แล้วนี่ก็จะเป็นร้านไอติมที่ป๊อปปูล่ามากที่นี่ค่ะ ตอนนี้สิเป็นเวลาเกือบเที่ยงคืนแล้วเด้อจ้า ยังมีคนต่อคิว หญิงคิดเบิ่งเด้อว่าตอนกลางเว็นสิปานใด ฉันมาเที่ยวเมืองนี้เทื่อนี้เทื่อที่ 5 ที่ 6 ละจ้า มักกินไอติมแฮงแต่บ่เคยได้ลองเลย เพราะว่าผู้บ่าวต่อคิวบ่ไหวจ้า ใจสิขาด แล้วเขาสิมีตลาดนัดน้อยๆ คือบ้านเฮาเลยจ้า ขายอิหยังบะล่องกองแกง พวงกุญจอกกุญแจที่ระทึก ที่ระลึกจ้า ที่เห็นมุงๆ กันอยู่นี่กะลาวพ่นสีจ้า ใส่สเปรย์พ่นสีเป็นรูปอาร์ตๆ ติดๆ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ่ได้พาเที่ยวหลายเด้อ คาแต่ฝอย แถมมาฮอดกะค่ำแล้วจ้า พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณที่สนับสนุนติดตามกันเด้อจ้า